สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่นี่ร้านวุฒินนทบุรีนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์ แนววินเทจและโบราณหรือทุกๆรุ่นเลยนะฮะอยากซื้ออยากขายก็เข้ามาหาเราได้นะครับ ร้านผมนะครับตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรีหลังแมคโครนครอินทร์มาไม่ถูก search ใน Google Map ว่าร้านวุฒินนทบุรีไม่มีทะบุรีนะครับร้านวุฒิ เว้นวรรคนนทบุรีร้านเราทำอะไรบ้างครับร้านเราซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์ทุกรุ่นเลยจริงๆนะครับไม่ว่าท่านมีรถเก่านะครับอยากมาดูรถใหม่หรือว่ารถที่ใช้งานได้คล่องตัวก็นำรถเก่ามา turn ได้ หรือท่านใดที่มีรถเก่าเก่าอยู่แล้วขับไม่ได้จริงๆ อยากมา turn รถที่ใช้งานได้ก็เอามาครับร้านเราก็มีบริการอีกหนึ่งบริการ ร้านเรามีบริการไปรับซื้อขายถึงที่เลย ท่านอยู่บ้านนั่งรอจ่ายเงินอย่างเดียวรอรับเงินอย่างเดียวเลย เรามีรถบริการไปถึงหน้าบ้านท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นอยู่จังหวัดไหน ไม่ว่าจะเป็นแห่งหนตำบลใด เราเข้าไปได้ทุกที่แน่นอนครับ หรือว่าท่านใดมีปัญหาเรื่องของการโอนทะเบียนก็ปรึกษาเราได้นะครับ เราก็มีบริการครบวงจรแหละครับในเรื่องของการ ไปเอารถของท่านไปโอนทะเบียนที่ขนส่ง แต่ที่ร้านผมทำแบบถูกต้องนะครับ เราไม่มีการโอนนอกหรืออะไรต่างๆ สมัยนี้ทำที่มันถูกต้องดีที่สุดนะฮะเราก็จะแจ้งกันตามจริงเรามีโปรไฟล์ให้ลูกค้าว่าเราได้ถ่ายรูปเอารถเข้าขนส่งแล้วโอนได้แน่นอนนะครับค่าบริการไม่แพงครับเพื่อนๆครับแค่ 1,500 บาทเท่านั้นเอง ท่านอยู่กับที่นั่งรอจ่ายเงินเหมือนกับที่ผมบอกเลย แล้วก็ในเรื่องของการที่อย่างวุฒิเนี่ยที่ร้านวุฒิก็จะมีในเรื่องของการที่ซ่อมบำรุงนะฮะซ่อมบำรุงหรือ restore รถทั้งคันเลยเราก็มีบริการด้วยแต่เราทำเป็นบางรุ่นนะครับเราก็ดูลูกค้าด้วยถ้าเกิดลูกค้าอยากทำจริงเราก็ทำให้เราอยากให้ท่านรักในสิ่งที่ท่านเอามาทำกับเรา สุดท้ายนี้แล้วเบอร์ติดต่อวุฒิครับเพื่อนๆครับเบอร์โทรนะครับ 0922613231 อีกหนึ่งรอบครับเบอร์โทรครับ 0922613231 เบอร์นี้ก็จะเป็นไลน์ด้วย หรือ Facebook ณัฐวุฒิจำปาพันธ์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมจ่านิวบ้านสะสม Facebook จ่านิวบ้านสะสม หรือเพจของช้ำของช่วยในอดีต TikTok จ่านิวบ้านสะสมนะครับ ลูกค้าท่านใดต้องการของโชห่วย กาลาด ของตกแต่งบ้าน ตกแต่งร้านอาหาร สนใจติดต่อเราได้นะครับ จะซื้อแยกเป็นชิ้น จะยกตู้ หรือจะให้ไปจัดได้หมดครับ ราคาเป็นกันเองครับ ที่ร้านเรามีของโชห่วยหลากหลายชนิด เช่น แป้งสบู่แฟบยาสีฟัน ป้ายโฆษณา สำหรับยี่ปั๊วค้าปลีกค้าส่งท่านใด มีพวกของเก่าของโชห่วยที่หลงเหลืออยู่ในโกดัง สามารถติดต่อเราได้นะครับ หรืออาม่าอาเฮียลุงป้าน้าอาถ้าของเก่าภายในบ้านที่ไม่ได้ใช้แล้วอะผมรับซื้อครับ หรือส่งมาเช็คราคากับผมได้ ไม่ขายไม่เป็นไร แต่ผมจะบอกราคาให้ หรือถ้าพอใจก็ขาย ถ้าท่านอยากได้เราก็มีขาย แต่ท่านอยากขายเราก็รับซื้อ ท่านใดที่มีของเยอะหรือมีของอยู่ที่บ้านแล้วอยากขายก็ติดต่อผมได้ เบอร์โทร 0882824916 ร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดชัยนาทครับ แต่ไม่มีหน้าร้านนะครับ แต่ถ้าจะมาโทรมาติดต่อก่อนได้ครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ชม ของเก่า ของโชห่วย ของสะสม ให้นึกถึงเรา จ่านิวบ้านสะสม เรื่องโชห่วย ไว้ใจผมครับ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับผมหนุ่มนะครับ
ับ ผมเป้ครับ
ครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเชิญชมงานนะครับ ที่เรานัด เพื่อมา meeting แล้วก็พบปะสังสรรค์กันในระหว่างกลุ่มรถเบนซ์ Mercedes-Benz หางปลา แล้วก็กลุ่มเบนซ์ตาตั้ง ตั้งแต่โมเดล W110 111 112 W108 W109 W114 W115 แล้วก็อาจจะมีเพื่อนๆที่เป็น Mercedes-Benz เหมือนกันเนี่ย ซึ่งอาจจะไม่ได้ให้อยู่รวมอยู่ในกลุ่มตาตั้งเนี่ย ก็สามารถมาร่วมแจมแล้วก็มาร่วมงานกันได้ วัตถุประสงค์นะฮะในการจัดงานครั้งนี้เนี่ย เนื่องจาก รถคลาสสิก Mercedes-Benz เนี่ยมีการรวมตัวกันน้อยมาก หรือมีโอกาสรวมตัวกันน้อยมาก แต่ในการใช้งานเนี่ยเรามักจะพบ ปัญหาพบอุปสรรคในการบูรณะในการซ่อมแซม หรือว่าในการตกแต่งใดๆเนี่ยเราก็จะมาได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนพูดคุยกันในงานนี้นะครับ
ครับ ก็อาจจะเดินดูเดินชมรถกันนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเกี่ยวกับเรื่องการทำรถ แล้วก็ในเรื่องของการหาอะไหล่นะครับ
วันนี้นะครับเราได้เกียรติจาก guest พิเศษของเรานะครับ ก็คือหมอโดมรสนิยมนะครับ ได้มาร่วมงานแล้วก็ได้มาร่วมพูดคุยแล้วก็มาชมงานนี้ด้วย
ครับ
ครับผมแล้วก็ ทางกลุ่มเรานะครับ มีช่องทางให้การติดต่อแล้วก็สื่อสารแล้วก็พบปะพูดคุยกันคือกลุ่ม
กลุ่มชุมนุมเบนซ์หางปลาแห่งประเทศไทยครับผม
ครับ Facebook นะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมเจอร์รังสิต
ครับ
เรามีงานรถ meeting ของรถเบนซ์เขาซึ่งจะบอกตรงเลยว่าในส่วนของรถเบนซ์เนี่ยรถคลาสสิกรถยนต์เนี่ยผมไม่ถนัดเลย
ครับ
วันนี้เลยได้รับเชิญมาในคนเจมเมื่อกี้เลยรับเชิญกันมาก็คือเดี๋ยว
เมื่อกี้จะติด wireless มาแล้วด้วยนะ จริงๆเรามีการโทรคุยกันล่วงหน้ามาแล้ว
มีนัดกันเรียบร้อยแล้ว
นัดกันเรียบร้อยมา
ก็เลยขอให้หมอมาช่วยดูหน่อยว่า
อยากมาดูเองด้วยนะชอบ
ใช่ไหม เกี่ยวกับเบนซ์เกี่ยวกับรถคลาสสิกต่างๆ
ครับ
แล้วผมเชื่อว่าทับ8ทับมนท้ายมนอะไร
ครับครับ
หมอถนัดอยู่แล้ว วันนี้ก็เลย เชิญเป็นพิธีกรรับเชิญ แล้วก็ผมก็อาจจะต้องมอบหน้าที่ให้พี่หมอไป
เฮ้ย เดี๋ยวดิอย่างนี้ไม่ได้ดิ
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวขอศึกษาด้วย
โอเคอุ้ยนี่ สวย
โอเค
แจ๋วเลย
อันนี้ก็เปิดประตูขี่เลยใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราอาจจะหาคนจัดงานนะ
อ๋อได้
หาแม่งานหน่อย แล้วก็เดี๋ยวให้แม่งานพาเดินดูรถ
ให้เขาพาเขาเดินชม
ไป
จริงๆรถน่าจะมีรถน่าจะทยอยนะเพราะว่าจากบรรยากาศด้านนอกรถมันติดอะเนอะ
เดี๋ยวเราระหว่างนี้เราก่อนที่เราเจอคนจัดงานเราก็เดินให้ความรู้ก่อนเลยดีกว่า
เดินดูเองก่อนดิโอ้โหกลัวอะไรเลย มาเลย
เอาเนี่ยเรากูเห็นแม่แตงก่อนเลยไอ้เหี้ยมึงเล่นแม่แตงก่อนเลย
วันเนี้ย ไม่ใช่วันนี้คร่าวๆอ่ะ
อืม
ที่เขารวมนะ
อืม
นับรุ่นจริงๆอ่ะจะมีตั้งแต่108 109 110
อืม อืม
หางปานตะกะตอง1
อืม
แล้วก็112แล้วก็เว้น113ไม่มีเพราะเลข13ฝรั่งมันนั่นไงแล้วเป็น 114 กับเป็น15แล้วก็มาสุดที่ประมาณยุคตาตั้งนี้
114ไปแทน แล้วอย่างนี้วันนี้เรามีโอกาสได้เจออย่างทับ8อย่างเงี้ยทับ8ทับ8 เนี้ย
ครับ 8
มันจะมีหูช้างไม่มีหูช้างนี่มันแตกต่างกันยังไง
ใช่ครับ นี่ครับ
เริ่มขั้นแรกก่อนเลยดีกว่า
อย่างเงี้ยนับจะเป็น115 มันเป็นกระจกวันพีซไง
อันนี้ 115 ไม่มีหูช้าง
เห็นปะ ไอ้อยู่ช้างดูดิเนี่ยเลขมันจะฟ้องที่ตัวถังเห็นปะ
ตัวถังมันจะเขียนว่า
115ไง
115
W115
ถ้าเป็นมีหูช้างทับ8หูช้าง
จริงๆมีหูช้างก็มีทั้ง114/8กับ115
อ๋อ115คือตัวสุดท้าย
ใช่แต่เราก็มันจะมีข้อแตกต่างอะว่า มีคนเคยมีคนสงสัยว่าทำไมมันต้องมีทับ8ไง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูล
โอเค
วันนี้มาไม่ทัน วันนี้มาไม่ทัน
<laughs>
เนี่ยสิ่งสำคัญที่ชอบสำหรับยุคนี้นะก็คือเนี่ย การที่ยังมีดีไซน์ที่เป็นโครเมียมอะตั้ม
อืม
แล้วก็เนี่ยตั้มดูดีๆก่อนนะ พอมาถึงยุคเนี้ยไฟด้านนี้มันจะถูกตัดตรง เดี๋ยวเราขยับลงไปดูรุ่นว่ามันจะพออย่างนี้เสร็จปั๊บเราไล่ลงไปลึกนะเราเริ่มเป็นเฉียงอย่างนี้ แล้วก็เริ่มเป็น
ที่เขาบอกตาตั๊กแตน
แบบกลมใช่
โอเคอันนี้เดี๋ยวเราข้ามตรงนี้ไป
อันนี้ข้ามไม่เอานี่เขาว่ามาแจมแหละ
เขาจะ
ตระกูลเบนซ์เหมือนกัน อันนี้เป็น W126
อันนี้เป็น W126
เป็น S Class จากวิถีของตาตั้งมันก็มาเป็นพวกนี้ละตานอนละนี่เป็น W123
อันนี้123แล้วก็ขยับไปเป็น124
ใช่มันอันนี้ยังอยู่ในเวอร์ชันของ E Class อันนั้นคือ S
อันนี้ E
ยุคเนี้ยที่มีอ่ะเอานับง่ายๆกว่านะ C ใช่ป่ะ E
C E
แล้วก็ S
S แล้วก็ S E อันนี้คือใหม่สุด
อ๋อไม่ให้นับตัวนั้น ให้นับตัวหน้า
อ๋อนับตัวหน้า
แล้วยิ่งมันมีอีกทั้ง B ทั้ง A
A ตอนนี้นะที่เห็น
A B
C
C G
อันนี้ก็คืออาจ จะ
G class
โลลงมาหน่อย
แต่ละเวอร์ชันใช่ใช่ อย่างเงี้ย ตัวเนี้ยอย่างที่เราเห็นนะอันนี้ก็คือมหากาพย์ ของเบนซ์ก็คือ
จริงเหรอ
SL อันนี้คือ 107
107 SL
ใช่ครับถูกต้องครับอันนี้ก็จะเป็น ลักษณะ เหมือนแต่ก่อนที่เรามีอ่ะตั้มเรามีจะมีตัวยาวนั่นคือ SLC
ไอตัว
SL ย่อมาจาก Super Light มันคือน้ำหนักเบาแต่ว่ากำลังเครื่องมันแรง
Superlight
แต่ตัวนี้เป็น SL ที่สามารถยกหลังคาแข็ง แล้วมีหลังคาอ่อนซ่อนข้างในอีกทีหนึ่ง
ได้ด้วย
ได้ด้วยสองอันเลย
ก็คือไอ้ที่เราเห็นอยู่เนี้ยคือเป็นหลังคาแข็ง
ใช่ยกออกมา
ถ้าเรายกออกมาปุ๊บใส่หลังคาอ่อนได้
ถูกต้องครับ นี่คือมหากาพย์เลยครับ107
ก็คือยอดนิยมที่คนหาเหมือนกัน
โอ้ได้ครับ ตอนนี้ขึ้นทำเนียบคลาสสิกไปแล้วครับ
เดี๋ยวนี้ราคาอยู่ประมาณ
แต่ว่าเครื่องโอ้ ก็2 ล้านกว่า
ใช่ไหม
2 ล้านกว่า2 ล้านกว่า
อย่างนี้หรือเปล่าที่เป็นพับแปด
เห็นไหมมันมีหูช้าง
เราก็จะเห็นร่องรอยที่ต่างกันเมื่อกี้นี้
พอมีหูช้างอะตั้มสังเกตง่ายๆกระจกอะมันจะถูกติดข้างข้างข้างประตูละ มันจะไม่ได้อยู่มุมละเห็นปะถ้าอยู่มุมมันจะไม่เหมือน1 2 3ไงคือรุ่นมันจะคาบกันเนี่ย
แต่ส่วนอื่นๆอย่างพวกไฟหน้าหรืออะไรต่างๆ
คล้ายกันครับแพลตฟอร์มเดียวกันทั้งหมด
คล้ายกัน ตัวนี้รุ่นนี้ไม่มีมันมี
สองประตูก็มีครับ
คูเป้ สองมีก็มีเหมือนกันใช่ป่ะ
มีครับสองประตูมี เนี่ย
แล้วอย่างอันนี้จะเป็นแวน
ชัดๆอันไหนอันนี้ออนี่แวนอันนี้เป็น123แต่เป็น TE ให้จำไว้ว่าถ้าเป็น2ประตูจะลงท้ายด้วย CE แต่ถ้าเป็นแวนจะคือ TE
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 TE ที่
นี่123 TE
อ๋อ ก็คือถ้าเป็นแวนจะเป็น TE 123
ใช่ครับ แล้วก็เนี่ยสเปคมันจะไม่เหมือนกันมันก็ต่างกันที่ไฟเนี่ย
ตัวนี้
อย่างนี้สเปคอเมริกามันจะมี big bumper อีก มียื่นออกมา
ก็คือเป็นกันชนใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ กฎหมายในยุคนั้นไง โอ้อย่างเงี้ยค่อนข้างครบเลย เดี๋ยวดูอันนี้จะเป็นล้อ ที่เป็นล้อก้ำกึ่งแล้ว อันนี้จะเป็นล้อเล็บสิง เป็นล้อของ123
ก็
ที่เอามาใช้
เอาก็มาใส่
สวัสดีครับปุ๊สบายดีครับ
นะ
ขับมาแซงมาด้วย
ดูว่าพี่ขับมาเป็นเพื่อนไง
นั่งรถไฟฟ้ามารถติดไม่ไหว
<laughs> ก็เดี๋ยวเรารอเดินเช็คกัน
ได้ครับได้ครับ
นะครับว่า
สบายดีครับ
เราจะเอา วันนี้เราจะมีไฮไลท์อะไรเดี๋ยวเรารอได้คุยกับเจ้าของงานกันดีกว่าว่ามันเป็นไงระหว่างนี้ระหว่างที่เรารออยู่เดี๋ยวเราคุยกับหมอไปก่อน
โอเค ได้ครับ
ช่วงนี้ก็
ได้ครับ
สายหมอเขาอยู่แล้วคนต้องทักเป็นเรื่องปกติไม่ใช่สายเรา
อนุญาต
เอาเลยเอาเลยเลย
ขอบคุณครับ เห็นปะนั่นจะชัดละ เห็นปะ
อันนี้คือเก่ากว่า
เก่ากว่า อันนี้คือ108ไง
ก็คือจะเป็นหน้าอย่างนี้ก่อนถ้าใหม่ขึ้นมาก็จะเป็นหน้า
108 ใช่ ถูกต้องครับไอ้ดูอย่างเงี้ยดูแพลตฟอร์มง่ายๆก่อน
ละ
แล้วยุคก่อนจะเป็นกันชนพวกนี้ไง2ชั้น
แล้วก็อันนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าตัวเป็นตาตั้งเอ้ยไม่ใช่เป็นเสาไฟของชั้น ตั๊กแตน
ตั๊กแตนนี่ไง
ใช่ไหม อันนี้คือตาตั๊กแตนอันนี้ไม่ใช่
ตาตั้ง
อันนี้ตาตั้ง
ตาตั้งตาตั๊กแตน
อ๋อนี่อันนี้คือแบบนี้หน้าตาแบบเนี้ย
แล้วรุ่นนี้มันก็จะไปคาบเกี่ยวกับที่เขาเรียกหางปลาตาตั๊กแตนก็คือเป็นหางปลาที่ไม่ใช่ไฟกลม
ตาตั้ง ก็คือตัวนี้
เป็นไฟอย่างนี้ไม่ใช่มันคือคันนู้น นู่นคันนู้น
เดี๋ยว อันนี้ก็คือเป็นรุ่นเดียวกัน
นี่เวอร์ชันของ108หมดเลย
อันนี้ก็คือเป็น 108
อันนี้แต่อันนี้จะเป็นสเปคอเมริกา
ก็จะมีไฟ
ไฟแยกใช่
แยกออกมาแบบนี้
อันนี้มันคือพิกัดซีดานหรูเพราะว่ามันเป็น S Class ไง เป็น S
ก็เลยอยู่ในทำเนียบของ
ถูกต้องครับ
รถแบบ ไฮขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็จะที่เราเห็นวันนี้มันจะเป็นงานของที่เขาบอกก็คือตาตั้งใช่ป่ะพวก113 11ไอ้1 1 1 4 115
จริงๆแล้ว ถ้านับกันจริงๆอ่ะตัวแรกที่มาที่เขานับพิกัดอ่ะก็คือตัวนู้น ตัว110
ตัวนี้เราไม่ดูใช่ไหมท้ายมน
ยังไม่ดูท้ายหมดอันนี้มันลึกกว่าคนละเวอร์ชัน อย่างงานที่เขารวมกันอ่ะเนี่ยคือตัวนี้
คือตัวนี้
เนี่ย
อันนี้คือหางปลา อันนี้เรียกรุ่น
หางปลาเลยครับนี่เขาเรียกเบนซ์หางปลาเบนซ์หางปลา เนี่ยคือไฟกลม gen แรก
คือไฟกลม
W110 เนี่ยอยากดูรู้เลยเนี่ยจะเขียน เนี่ย110
ง่ายๆเลยรหัสของตัวรถเนี่ย
ใช่มันจะฟ้อง
ให้ดู ให้มันจะเขียนอยู่แล้วชัดเจนอยู่แล้วที่ตัวรถ
ที่ป้ายวงกลมใช่ เพราะรถพวกนี้มันอยู่ในบ้านเราอยู่แล้วเนี่ยก็สังเกตมันก็จะมีเวอร์ชั่นแบบ แตกต่างกันที่รายละเอียดไหมมีหงอนตัวนี้ตัวก็ยังไม่มีไฟเลี้ยว เพราะตัวนี้เป็น gen แรกไฟเลี้ยวมันจะเป็นก้นหอยมันอยู่ตรงนี้ แล้วพอพัฒนามาไฟเลี้ยวก็มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาพัฒนากลายเป็นตานู้น
ตานู้น ก็คือไล่ลงมาเลยอันนี้คือเก่าเก่าแล้วใหม่
ถูกแล้วไอ้ตานี้ก็ถูกไปใช้กัน108แล้วมันก็คาบกันไงตอนมันก็คาบกันไป
ก็ช่วงมันเชนพอดีเปลี่ยน
ถูกแล้วกันชนจากชั้นเดียวเห็นปะ ออกมาเป็นหางปลาตาตั๊กแตนสองชั้นละ
สองชั้น
แล้วก็จะดูที่หลักๆอีกอันหนึ่งคืออันนี้ กระจกเนี่ยเห็นปะเป็นคอหงส์ แล้วตามดูนี่นะ นี่ เห็นปะ
ไม่เหมือนกันละ
เห็นไหมเสามันไม่เหมือน
อันนี้คือเก่ากว่า
detail อันนี้ใหม่กว่า
อันนี้ใหม่กว่า
อันนี้เก่ากว่า
อ๋ออันนี้เก่ากว่า
ใช่
คนตัดต่อคุณจะจำได้ไหมผมไม่รู้เนี่ย <laughs> ว่าอะไรเป็นอะไรนะ
คร่าวๆไม่ต้องไป เขาเรียกว่าใช้
คร่าวๆนะ
ความสุขไป
อันนี้คือที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นรุ่นเหมือนกันเลย 320S อะไรพวกนี้เหมือนกัน
อย่างนั้นเลยครับ พวกเนี้ยทั้งหมดก็จะเป็น110 110กับ111
110กับ111
110ก็คือไฟกลม111ตอง1ก็คือเป็นหางปลาแต่เป็นไฟ
ไฟสองชั้นตั๊กแตน
ตั๊กแตนละอย่างนั้นละ
อันนี้ก็คืออยู่ในหมวดของหางปลา
หางปลาอยู่ในหมวดหางปลา หางปลา fishtail ใช่ป่ะ พอมาเป็น108อ่ะมันคือ fin tail ไง คำว่า fin tail คือหางมันเริ่มหายไปไงเหลือแต่ครีบเล็กๆละเหลือแต่เล็กๆมันเริ่มลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อย
แต่จริงๆแล้วมันก่อนที่มันลงมันมนมาก่อน
ๆใช่มันมาก่อน
<laughs> ก่อนที่มันมนมาก่อน
นี่ไง
ไอ้เหี้ยก่อนที่มันจะลงมันก็มนมาก่อน
พอมันถ่ายยุคกันมา
มันมนเสร็จแล้วมันก็มาตั้งแล้วก็มาลง
ถูกต้องเลยครับ
มาเหลี่ยมอ่ะออกเหลี่ยมดีกว่าใช้เรียกว่ามาเหลี่ยมดีกว่านะ
โหนี่แต่ก่อน เห็นมาตั้มมันจะมีบางคันมีเดินลุกก็คือมีคิ้วบางคันไม่ได้ใส่ เห็นนะเดี๋ยวไอเนี้ยโคตรแพงเลยเนี่ย
ใช่ไหม
ก้นหอยเนี่ย
อันนี้ก็คือของตรงรุ่นในตรงยุคเลย
ใช่ตรงรุ่น
ที่ต้องมี
เดี๋ยวนี้อย่างว่าแหละตั้มลองสังเกตภายในดีๆนะ เบาะเห็นปะจะเป็นโซฟาใช่ปะ พอมาเริ่มเป็นตองหนึ่งอ่ะมันจะเริ่มเป็น
ก็จะเป็นตัวแยก
door look แบบแยกแล้ว นี่
แล้วก็มีพับกลาง
โคตรสมบูรณ์เลย
อันนี้ก็คือจะเป็น ของมันอยู่แล้วมีกันศาสตร์
ได้ครับ ศาสตร์ เนี่ยแล้วดูดีๆล้อมันจะเป็น13ตั้ม13แล้วมี Beauty Link ครอบใช่ป่ะ แล้วพอขยับไปเรื่อยๆปั๊บ พอไปเป็นรุ่นพวก108พวกนั้นเป็น10เริ่มเป็น14แล้ว เนี่ยมันจะเริ่มขยับเนี่ย
โอ้โห
ขาเปาตกกลาง
ไม่ใช่ทางที่จำเอาเหนื่อยเหมือนกันนะ
เนี่ย
<laughs>
ไม่หรอกที่เคยเล่นมาไม่ใช่เราเคยทำเล่นมา
จำเหนื่อยเหมือนกันนะ แล้ว
ยุคนั้นน่ะที่ขายไปไม่ได้ตังค์หมด ไล่ขายหมดเลยทิ้งทั้งหมดเนี่ยทุกเนี่ยมันทำมาทุกรุ่นแล้ว
ผมเคยเนี่ยผมเคยมีตรงดินแดงเนี่ยไอ้ที่เมื่อก่อนร้านเก่าอ่ะเขาจะมีมัสยิดเขามีเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้จำไม่ผิดไฟแบบนี้ไฟเดียวอย่างเงี้ยไม่มีไฟเลี้ยวขายซื้อมา50,000ทะเบียนโอนนะแต่ว่าสภาพก็กลางๆหน่อยก็จอดไว้แล้วมาขับได้เติมแบต แล้วก็ขายไป80,000ในตอนปีประมาณ46 47อ่ะ
ผมซื้อ 45,000 ขายไป 120,000โอ้ยดีใจกระโดดดีใจแบบ
ดี โอ้ตอนนั้นปอ80,000ก็
เฮ้ยกระโดดดีใจแบบตอนเด็ก
ดีใจจะแย่อยู่แล้วตอนนั้น30,000ตอนนี้เสียดายเลยคือ มันราคาที่เราซื้อมันถูกไง
ใช่ครับ
ตอนนี้มันก็หาไม่ได้แล้ว
ข้อดีของการเป็นเบนซ์พวกนี้คืออะไรรู้ป่ะตั้มมันเป็นรถที่อยู่ในเมืองไทยอยู่แล้วไง มันเป็นรถที่อยู่คู่คนไทยมามัน
สมัยก่อนนี่คืออย่างที่เขาได้ยินมาก็คือว่ามันเป็นแท็กซี่มาก่อน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมไม่ว่าทางใต้เงี้ยหาดใหญ่
เขาเรียกแท็กซี่ป้ายดำป้ายดำป้ายดำ
ใช่ไหม หาดใหญ่ปัตตานี
ถูกต้องเลยครับ
ทางเส้นสนามบินอย่างเงี้ยเมื่อก่อน
ทางใต้เยอะ
ทางหาดใหญ่สงขลาเนี่ยเยอะมาก ครั้งหนึ่งเคยนั่งเบนซ์ที่หาดใหญ่อยู่ จากหาดใหญ่ไปสงขลาเนี่ยก็มีเบนซ์เป็นเบนซ์ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันก็คือเมื่อก่อนเขาเอามาทำเป็นป้ายดำ
อืม
วันนี้ก็คือเราจะเห็นนะครับว่าจะมีรถเริ่มทยอยกันเข้ามา
ใช่ใช่
ซึ่งในช่วงเวลาของวันนี้วันเสาร์ รถที่จะมาก็น่าจะติดขัดขนาดเราติดหนักเลยอะ ไม่เหลือ
แต่วันนี้ชอบนะที่ตั้มเรียกมาเพราะอะไรรู้ป่ะ ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่คันหนึ่งของหม่อมหลวงนรากร
อืม
เป็นตองหนึ่ง
อ่า
แล้วเราก็เลยแบบวันนี้อยากมาดูไอเดียหน่อยว่ายังไงบ้างสิ่งสำคัญของการทำพวกรถการบูรณะรถพวกเบนซ์พวกนี้คืออะไรรู้ป่ะตั้มสังเกตดีๆนะ จะเป็นรถอเมริกันโฟล์กนู่นนี่นั่น
อืม
ตั้มลองนับคิ้วดิ
อืม
ไอเนี่ยเห็นป่ะ มันยิบสุดแล้ว
ยิบ
ยิบดูดิ
ยิบเลยเนี่ย
ทุกอันแล้วก็
มี มีล่างมีบนด้วยนะ
แม่งมีบ้างมีบนมี
มีขอบ
ทุกอย่างมีขอบ
มีนี่
แล้วสุดท้ายแล้วทักษะกับการแกะ การเอาออกมาบูรณะเนี่ยอันนี้สำคัญ
อืม
ต้องมี skill พอสมควรเลยเพราะไม่งั้นมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรรู้ป่ะอย่างเช่นการปะผุไปปะซุ้มปะนู่นนี่นั่นตามท้ายมันหัก
อ่า
แล้วลายมันไม่ได้แล้วแม่งลงแล้ว
อ่า
นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง
ที่ในการที่คนเล่นจะดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ารถมันสมบูรณ์จริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ ท้ายมันจะไม่หักไม่งั้นมันห้อย
อ่า อ่า
งั้นแสดงว่าเป็นการปะแบบรุ่นเก่าเขาไม่ได้ดามโครงสร้างมันก่อน
อืม
แล้วก็ให้ดูพวกลายพวกเนี้ย
อืม แล้วก็หลักทั่วไปก็คือเนี่ย ระยะห่างของประตู
ใช่ครับระยะห่าง
การตั้งประตู
แต่จริงๆแล้วทุกอย่างมันแก้ไขได้หมดแหละแล้วอยู่ที่ skill ฝีมือของช่างแล้วว่า
อืม
ประณีตบรรจงกับมันขนาดไหนแล้วก็สุดท้ายแล้วไม่ต้องไปซีเรียสมันมากนะ ตามงบประมาณ
ตามงบประมาณ
เราเล่นให้เรามีความสุข ตามในวิถีของเรา
ใช่
บางคนอาจจะไม่ได้ยึดติดนะตั้มว่าขับอย่างนี้แล้วมันต้องเป็นเครื่องเดิมหรือว่าอะไรบางทีเครื่องเดิมก็เหนื่อยนะ
อ่ะ ส่วนใหญ่แล้วบางที
เปลี่ยน
มีไหมคนก็เปลี่ยนกัน
โอ้ยเนี่ยทางนั้นอ่ะ <laughs> ที่เห็นใน
<laughs>
ญี่ปุ่นทั้งนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้ไปว่ากันนะ
อ่าก็โอเค
สำหรับคนที่เก็บ conservative เก็บเดิมก็เป็นแนวทางของเขา
อ่า
แต่ใครที่จะเปลี่ยนเครื่องเพื่อนำมาใช้งานก็ไม่ผิดก็เราก็ชอบรูปลักษณ์นี้
ใช่ ใช่
ไม่แบ่งแยกไปตัดสินกัน
ไม่งั้นบางทีเครื่องเดิมจะมาออกมางานทีโอ้โห warm แม่ง2 เดือนแน่แต่2 เดือนก่อนเลย warm
วอร์มไม่พอขวัญใจ slide on
<laughs> พอวันจริงขับมากลางทางนี่จะสไลด์มาไม่ถึงงานแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ
ชอบ
สายอนุรักษ์นิยมก็ไปทางนั้นทางเดิมไปถ้าสายที่แบบจะเป็น
ใช่ครับ
touring หน่อยหรือว่าสายที่จะเน้
เดินทาง
นขับใช้งานจริงๆเป็นในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนหัวใจได้
ไปเปลี่ยนเครื่องได้บางคนไปทำช่วงล่างยันบอกใส่ถุงลมเลยนะ
ไม่มีปัญหา อืม
ใส่ถุงลมใส่
มันก็คือมันคือไอเดียดีๆนะแบบเนี้ยจริงๆนะแล้วแต่ชอบเลย
แนวทางใช่ใช่
อันนี้ก็
โอ้นี่ได้นี่ไง Fintail อย่างที่บอกไงตั้มเห็นปะ
อ่า
หลักเลยจากหางปลาใช่ปะ
อืม
ที่มันสูงอ่ะมันเริ่มลง
อืม
จะเป็น Fintail แต่เป็นไฟท้ายเรียบเห็นไหม
นี่ก็จะลงมา ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายนอน
จริงๆแล้วเราอ่ะเป็นคนชอบรุ่นนี้ที่สุดรู้ป่ะ108เนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะเหมือนเวลาเราเล่นรถตั้มรุ่นหนึ่งจะไม่ชอบ
อ่า
เพราะจะดูลึก
อ่า
สังเกตป่ะถ้าหางปลาไปเลยดูลึกนู่นนี่นั่น
ลึก
ถ้าไปเป็นแบบตาตั้ง
ก็
มันก็ยังอีกนิดนึง
กลาง
เราชอบรุ่นที่2เหมือนเวลาเราชอบแรมเราก็ชอบแรม2จากัวซีรีส์2เราก็จะชอบสุดเพราะว่า2นี่มันผสมผสาน
มันมีการแบบเหมือนกับแก้ไขในข้อผิดพลาดด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอเจ้าของงานเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของงานนิดนึงแล้วก็
ใช่ มันแก้ไข ครับ ได้ครับ
ค่อยว่ากันอีกทีนึงก็เก็บบรรยากาศไปเดี๋ยวรอให้ทางทีมงานเขาเจอเขาว่างก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาโอเคครับ